โอเคแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Evkputda และวันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของดาบมังกรนะครับ ก็เป็น
ฉันสบาย
map ของ map ใหม่ของเจ้าของวาซาบิพีนะครับ ก็ map ก็ชื่อว่า XDADP นะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ ก็เราก็จะมารีวิวกันก่อนนะครับ ก็ดาบนี้ถึงแม้จะมี skill เดียว แต่ก็เป็นดาบที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะ นี่เลยนะ skill Z นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ฉันแต่งหน้า
นี่นะครับจะเป็น damage 20,000 burn ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีทำอย่างแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมอะไปเกาะใหม่กัน
Put on
เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเฮ้ยไม่ต้องตัดหรอก เราให้ดูเลยเกาะใหม่อยู่ไหนเนี่ยจะอยู่เนี่ยระหว่างนี้ตรงกลางเนี่ย เห็นปะ
ไปกันเลย
อ่ะแล้วก็เราจะเจอบอสมังกรเนี่ย
Go.
แล้วให้เราตีบอสมังกร จนกว่าจะตายนะ จะมีโอกาส drop
เป็นยังไงบ้าง
หัวมังกร 30%นะ ให้เราหามาหัวสามหัวนะ
How
เสร็จแล้วใช่ไหมให้เรา
going?
ยังไม่เสร็จนะ ก็ให้เราตีเสร็จแล้วก็น่าจะต้องมีอะไรอีกวะอ๋อ ต้องมีสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
ดีไหม
หาจากบอสช้างนะ เกิดทุกๆ10นาทีนะ
How are you doing?
นี่จะเกิดตรงนี้เลยนะ
How are
เห็นหน้าด้านผมปะจะเกิดตรงนั้นเลย เห็นเดี๋ยวกู skill ให้ดู
you doing?
นี่เลยนะ จะเกิดตรงนู้นนู่นอะโอเค ต่อไปก็เป็นในส่วนของ
อย่างก็ดีนะ
ออฟไฟนะครับ ออฟไฟใช้ประมาณ
Everything is
3 ถึง 5 orb นะ นี่เลย ออฟไฟหาจากตรงนี้นะครับ
going
นี่นะครับออฟไฟ
Everything is going
<coughs> ก็อาจจะตียากนะ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่
โอ้สบายดี
โอเคนะ พอเรามี5 orb เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
I'm well.
อย่างสุดท้ายคือไปด่วน
Well.
จำไม่ได้ โอ้
Oh, I'm well.
<coughs> อย่างสุดท้ายก็คือซีวูดนะซีวูดหาจาก
สบายดีนะเนี่ย
เจ้าทะเลนะครับ เจ้าทะเลเป็นปลานะ ไม่ใช่เจ้าทะเลแบบไอหัวใหญ่ๆนะ ไม่ใช่เป็นปลา นี่เลยอยู่นี่
All is well.
นี่นะ คือเจ้าทะเลนะ นี่อยู่ตรงนี้เลย
แล้วคุณล่ะ
นี่นะซีวูดหา จาก
What about you?
ตัวนี้นะครับ โอกาส drop ไม่แน่ใจนะครับ
What about
พอเรามีทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปเกาะเดิมก่อนนะ
you?
แบบนะ
ไม่ค่อยดีเลย
โอเคนะ พอเรามาเกาะเดิมเสร็จใช่ปะ
Not well.
ให้เราอะมาตรงนี้นะ
Not well.
แล้วเราก็มากดซื้อเลยนะ ราคาอยู่ที่50 ล้านใช่ปะหน่วย
ช่วงนี้มีปัญหานิดหน่อย
ราคาอยู่ที่ 5 ล้านนะ พอเรามีวัตถุดิบอบ
Essentially, I made a little trouble.
เอ้ยครบนะครับ นี่ต้องการสตรอเบอรี่หนึ่งอัน
Essentially,
หัวมังกรสามอัน เอาไฟห้าอัน แล้วก็ซีวูดอีกหนึ่งอันนะครับ พอกดไปปุ๊บก็จะได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย